แล้วคูณ3เป้ง 1,500 1,500อย่างนี้แล้ว free spin จะออกมาหรือเปล่า ไม่ออกไม่เป็นไรแต่คูณ5อ่ะ2 มือ4 4 let's go let's go เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมลูกกวาดผลไม้นะครับผมชนะเงินรางวัลบนพอแบบขยายนะครับผมและตัวรางวัลที่อ๋อไม่ใช่ตัวรางวัลตัวคูณที่เพิ่มสูงขึ้นอ๋อโอเค วันนี้เรามาทุนที่20 บาทเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลย นะครับผมตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะผมคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผม จะประมาณนี้นะครับผมเกมใหม่ของค่าย PG เลยแล้วครับผมลองกันสักหน่อยแล้วเรามากระสุด้วยไงวันนี้เรามาทุน20ไปก่อนเลยครับผมเบาๆเบาๆแบบเบเบ เบาๆเบเบไปก่อนครับผมเริ่ม bet ที่1 บาท เริ่ม bet ที่1 บาทครับผมเบาๆเบเบกันไปก่อน เอาสิเอาสิ โอ้โห ไม่มาเลยว่ะเราขอ10 ทีไปเลยก่อนแล้วกัน10 ที ไปกันแบบรวดเร็วเลยครับผม มาแล้วครับผม spin free spin โผล่แล้วครับผม ยังไงครับผม แล้วยังไงแล้วคูณ5คูณ5ไปแล้วครับผม เราคูณ5ไปอีก50โอ้โหไหลอยู่นะเกมใหม่ เกมใหม่ไหลอยู่นะ เอาดีค่ะ free spin ตัวเดียว โบ๊ะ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 ไม่หล่น ไม่หล่น ไม่หล่น โอ้โห แล้วมาเบาๆไปก่อนครับผมชิวๆเบาๆไปก่อน เพิ่ม bet เลยขอขยับ bet แป๊บเลยขอขยับ bet หน่อยเลย สัก20เลยปะเราเริ่มมีทุนละขอ20เลย มาแล้วผม มาครับผม ทีนี้เรามีสูตรแล้วครับผมกด5ทีพอ หรือไม่ก็เจอ free spin นะครับผมเจอ free spin คือชิลเลย ขอแค่ free spin โผล่นะครับผมชิลเลยครับผมผมบอกให้ ชิลจัด แล้วครับผมยังไง ยังไงครับผมขอไหลยาวๆจังหวะนี้ มาแล้วผม free spin เข้าสูตรผมเรียบร้อยครับผม เข้าสูตรผมเรียบร้อย 2,500 ครับผมมา เข้าสูตรเรียบร้อยกดไป10ทีครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาครับผม เข้าสูตรเลยครับผมมาฮะ สูตรนี้บอกเลยไม่มีที่ไหนแน่นอนมีที่นี่ที่เดียวไปครับผม แล้วดาวออกสิครับอย่างนี้แล้วคูณ2 1,000นี่ครับผม แล้วอย่างนี้สูตรมาสูตรอย่างนี้สูตรผมไม่มีคำว่าพลาด สูตรผมไม่มีคำว่าพลาดแล้วคูณ5คูณ5ก็2,800โอ้โห แล้วไหลยาวๆเนี่ยแล้วคูณ5เข้าไปอีก2,100สตรอเบอรี่ต้องมาแล้วปะสตรอเบอรี่หน่อย แล้วคูณ5 4,000สตรอเบอรี่ออกปะไม่ออกสตรอเบอรี่ไม่ออกก็รับไปเต็มๆอยู่ที่10,000มาครับผมผมขอรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายเลยครับผม มาครับผม แล้วคูณ2เข้าไปดิครับ แล้วคูณ3เป้ง 1,500 1,500อย่างนี้แล้ว free spin จะออกมาหรือเปล่า ไม่ออกไม่เป็นไรแต่คูณ5อ่ะ2 14,000 14,000 let's go let's go หน้าหมีออกไปหน้าหมีไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมสำหรับเกม PG ค่ายใหม่ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับผมแล้วจะเอามาเล่นเกมนี้ให้ดูอีกสักรอบนึงครับผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม